สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการลองชิมอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมกาแฟที่เราขายกันในร้านเนี่ยถึงเรียกว่ากาแฟสด แล้วถ้ากาแฟมันไม่สดเนี่ยมันจะแตกต่างกันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองชิมกันครับ โดยจะมีกาแฟที่สกัดไว้แล้ว 1 คืนนะ สกัดไว้ทิ้งไว้ 1 คืน แล้วเดี๋ยวจะมาเทียบกับกาแฟที่สกัดกันใหม่ๆเลย ว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่า โอเคครับ มาสกัดกาแฟกันครับ ได้มาแล้วนะครับ 2 อัน ต่อไปมาทำส่วนผสมกันครับ เมนูวันนี้ที่เราจะใช้นะครับก็คือเอสเย็นครับ ก็จะมีนมผสมนะครับ สูตรของใครของมันเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ มันมีสองสีนะครับ สีนี้ เอาตัวนี้ นี่สีนี้ ใช้ตัวนี้ ขออนุญาต แล้วก็ มาวันนี้ uncut เลย วันนี้มาแบบ uncut เลย อ่ะ เชิญ เหยื่อของเรา มีกาแฟ2แก้ว เอาหลอดสิกันนะ หลอดเขียวหลอดเขียว
เขียวไหนล่ะ
ในนั้นน่ะ
เขียวสองอันเหรอ
โอเคนะ มีกาแฟ โอ้ยเดี๋ยวนะ มันยังเร็วไปว่ะเดี๋ยว นะ ให้ชิมให้ชิม กาแฟ2แก้ว
ปาโท
ให้ชิมแล้ว แค่บอกว่าชอบตัวไหนแค่นั้นน่ะ เมนูคือเอสเย็น กาแฟตัวของร้านนี่แหละ
ทำไมดูนี้น้ำแข็งเยอะกว่านี่วะ <laughs> มันก็จางกว่าปะ ไม่ค่อยต่างเลยว่ะแต่ก็นะ
จริงเหรอทำแบบไม่เหมือนกันนะ
อันเนี้ย อันนี้กาแฟเหมือนจางกว่า
เหรอ
อืม อืม โอ๊ยทำไม
อันอันไหนหอมกว่ากันนะ
แยกไม่ออก
อันไหนกาแฟหอมกว่ากันวะ รู้เรื่องปะ ต่างกันไหม รสชาติ อารมณ์การกินเนี่ยต่างกันปะ อืมเราพิจารณา
มันมีความต่างอยู่นะ
อืม
อันไหนหอมกว่าอันนี้ปะวะ
เหรอ
นิดนึงอ่ะมันต่างกันนิดนึง
อืม อืม อืม
อันนี้เหมือนกินออกเปรี้ยวๆนิดนึง
เหรอ
เออ อันนี้เหมือน มีความจางของกาแฟกว่าหน่อยนึงแต่ว่าไม่ได้แบบจางจนนมกบอะไรเงี้ยก็มันก็มียังมีรสกาแฟ
อืม อืม อืม
<coughs> อ่ะ
อืม
ดูสิ
เอออันนี้มันแบบออกเปรี้ยวกว่าหน่อยนึง
ใช่เปรี้ยวกว่านิดนึง
อืม แต่นี่มันขึ้นจมูกกว่าหน่อยนึง
อืม
เนี่ยอืม
น่าจะมีความหอมกว่านิดนึง
อืม มีความหอมกว่านิดนึง อืม แตกต่างกันมากไหม แตกต่างกันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เยอะ
อืม
ไม่ถึง ต้นต้น10 20ประมาณเนี้ย
อืม อ๋อ
อืม
อืม
อันนี้อ่ะอันนี้เปรี้ยวกว่านิดนึงแต่เหมือนอันนี้จะหอมกว่า
เหรอ อืม
อืม
อ่า คือกาแฟสองแก้วเนี่ย มัน แก้วหนึ่ง สกัดกาแฟทิ้งไว้
อืม
อีกแก้วหนึ่งสกัดใหม่
อืม
ไอเนี่ยสกัดใหม่
อืม
ไอเนี่ยสกัดทิ้งไว้คืนหนึ่ง
อืมอืม
กินแล้วรู้สึกแบบ แย่ไหมตัวนี้
ก็ไม่แย่
เดี๋ยว
เออ
ขายได้ปะ
มันก็ขายได้อ่ะ
อืม
เออมันก็ไม่แย่อะ
อืม
ถามว่า ก็ยังหอมอยู่
อืม
แต่อันเนี้ยจะหอมชัดกว่า
อืม
แต่อันเนี้ยมันมีความเปรี้ยวอย่างที่บอก
อืม
ติดเปรี้ยวติดนึง
อืม
อืม
อืมนะ
ก็บางร้านก็ยังมีแบบกาแฟที่ทำกาแฟนมแต่ติดเปรี้ยวมันก็มีอ่ะเออ
อืม อืม ใช่ งั้น สำหรับบางคน สำหรับบางร้านที่แบบว่า <coughs> เครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะใช้เครื่อง แมนนวลใช่ปะ
อืม
ใช้เครื่องแมนนวลนะแต่ว่า ด้วยความที่ลูกค้าแบบเข้ามาเยอะเราไม่สามารถที่จะเสิร์ฟแบบแก้วต่อแก้วได้ทันอ่ะ คุณก็สามารถที่จะ เตรียมกาแฟช็อตไว้ก่อนนะ
อืม
ไม่ต้องแช่ เขาเรียกว่าอะไรจะแช่ก็ได้ไม่แช่ก็ได้แต่แบบขอให้เก็บดีๆ เสร็จแล้วถ้าลูกค้ามาแบบเติมก็ สำหรับลูกค้าที่เขาไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องการที่จะต้องมานั่งดูคุณทำ ช็อตต่อช็อตเนี่ยนะ คุณก็ทำช็อตรอไว้แล้วก็ ผสม นะผมว่า ช่วยลดเวลาได้ ระดับหนึ่ง นะ รสชาติก็ แตกต่างกันนิดเดียว สองแก้วนี้ ชอบแก้วไหน โอเค
ก็มันหอมไหม
เออ
แล้วมันไม่เปรี้ยวเพราะว่าถ้ากินกาแฟนมอ่ะไม่ชอบให้มันติดเปรี้ยวเออ
เออ อืม โอเค สำหรับวันนี้นะก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์คลิปด้วยเนาะฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กาแฟที่เราใช้วันนี้ก็เป็นกาแฟคั่วกลางถึงเข้มนะครับของ ห้วยทรายนะครับกับแม่ลัวเบลนกันนะครับ
อืม
อร่อย แต่วันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ